สุขสบายดี FC ทุกท่านเด้อทั้งลาวทั้งไทยอยู่ต่างประเทศอยู่สุหมองสุบอน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะกับสาวแพงแล้วก็ป้าเม่าแล้วก็ทุกๆคนเนาะ ทุกคนที่มาร่วมในมื้อนี้ก็คือมีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะข่าวดี น้องๆนักเรียน สำบายดีลูกสบายดี เต็มบันได
เข้ามาเข้ามา
น้องๆนักเรียนที่เห็นนี่สิเป็นห้องป.5เนาะป.5แล้วก็ม.1มีป.4จักคนลูก โอ้ป.4สิบ่หลายเนาะบ่หลาย โอ้คือภาพเหลืองแท้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดี มาใหม่มาใหม่
มาใหม่
มาใหม่มาใหม่
มาใหม่คนเก่า
มาใหม่คนเก่าฝากช่องกันเด้อพี่น้องซื้อช่องผู้ขายกาลือซีลงป่า ซื้อช่องซื้อ
ฤาษีลงป่า
โดยร้านสาว
โดย ซ่องเพิ่นฤาษีลงป่าพี่น้อง
ป่า
เขาเบิ่งเขาส้มเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นหากะซ่องตั้งใหม่เนาะซ่องตั้งใหม่ ก็ติดตามเบิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ
ร้านสาว
สาวแพงสาวแพงยังงัน แม่นเพิ่นยังบ่ทันแล้ว
น้องชายอันนั้นก็หลาน
จ้านะเออ
หลานสาวจานขีดแล้วก็น้องชายมหาแหบเนาะ แล้วก็หลานชาย มื้อนี้คือมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแท้เพราะว่าป้าเมา สิไปธุระเนาะหลังจากที่แทกสินเฮียบห้อยแล้วก็จะไปธุระงานศพพี่น้อง งานศพเฮาก็ติดตามเนาะติดตามกันไปเบิ่งเนาะ เบิ่งสิเว้าเวียกก็เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยป้าเมานี่เล่อๆเล่ๆอยู่พะสิว่า
แม่น
มา
งูแต่มาหาผู้บ่าวนักเฮียนคือบ่ถ่าย
นักเรียนก็ถ่ายแล้วสาวแพง ข่อยเป็นตากล้องเองข่อยใจหึนแห้งนะหึนใส่สาวแพงมานี่นะ
มาบ่ครบบ่นี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวแพงเป็นตากล้องบาดนี้ ป้าเมาเราหึนแห้งเราอะ เป็นหยังจังหึนใจเราหาวพี่น้องเพราะว่าผู้บ่าวมันเผาแต่เช้าๆพู้น สาวแพงมาบ่ทันใจเราเลยหึน นักเรียนมาแต่บ้านได้นี่
บ้านสีสว่าง
บ้านที่สว่าง บ้านใกล้ๆเฮานี่เองเนาะพี่น้องทางบ้านที่สว่างเนาะ อันนี้เด้มาแต่ทางใด บ้านน้องแต้
มาแต่คุ้มนอนสว่างเนาะ
คุ้มน้องสว่าง
2 4 6 8 10มา11คนบ่ลูก มา11คน
อันนี้ก็คือนักเรียนเนาะพี่น้องมาวัดตัว เขาขอบพระคุณทั้งพี่ละไม้หลายๆเนาะป้าเม่า
ขอขอบพระคุณทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยละไม้เด้อที่สนับสนุนป้าเม่าให้มีเวียกเหตุงานทำเนาะ มีจำนวนสินนักเรียนอยู่จำนวน20พื้นเนาะที่เพิ่นสนับสนุนเขามา แล้วก็เพิ่นว่าบ่ให้ซ้ำกันเนาะก็ให้หนาใหม่ไปเรื่อย ก็สิมีนักเรียนบ้านสีสว่างบ้านอ้อมแอมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มีบ้านสีสว่างแล้วก็คุ้มโนนสว่างแต่ว่าขึ้นกับบ้านน้ำมงแล้วก็มีคุ้มทั้งน้องสโน่เนาะอีก2คนยังบ่ทันมาเนาะ เฮาก็
น้องสโน่กับสิมาอีกบ่มื้อนี้
แมนมีเพิ่มอีก2คน เฮาก็จะเข้าสู่เวียกงานเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเท่าใดก็แทกเท่านั้นก็เนาะ
โดย
แทกก็คือวัดโตอะไรพี่น้อง เฮาก็จะแทกไว้เพราะว่า มันต้องใช้เวลาแน่เนาะเผื่อป้าเมาไปยิบไปยังมันก็สิใช้เวลาเฮิงแน่แต่ในมื้อนี้เฮาก็เริ่มเลยเนาะสะแพง
โดยเอาทางอันคุมนนสว่างก่อน
คุ้มนนสว่างเนาะเอานนสว่างก่อน
ผู้มาถาดน
มีทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยละไม้เงินจำนวน 4,000 บาทเนาะพี่น้อง 4,000 บาทก็สิได้สินอยู่20พื้นปกติก็สิพื้น200กว่าบาท250 บาทแต่ว่าป้าเมาอยากจะทำบุญห่วมกันกับเพิ่นก็เลยเอาราคาอยู่200 บาทเนาะพี่น้องเนาะ200 บาทก็ทำบุญไปในโตเลยสนับสนุนเด็กน้อยนักเรียนให้มีความรู้เนาะต่อหน้าไปสิได้พัฒนาบ้านเมืองเนาะพี่น้องเนาะไปหลังจากนั้นมันสิใช้เวลาหลายเฮาก็สิเข้าแทกกันเลยเนาะ
เอาอันคุมนนสว่าง
เอานนสว่างก่อนเนาะ
ไปลูกนนสว่างเขาที่ละคนลูก
ซอยวะเนี่ยเขาเห็นก็ได้ มาลูก
พี่น้องข่อยก็สิถาม FC ข่อยผู้ได้หล่อพี่น้อง ข่อยมาเพิ่นก็ถามแล้วได้ข่อยเอื้อยไผหล่อเพิ่นน่ะ ข่อยก็ตอบบ่ได้เนาะมันจักแนวใดมันมีแต่ผู้หล่อๆตินี่จักตอบบ่ได้
3คนบ่แม่น4คนเด้อพ่อแม่พี่น้อง3คนอันนี้
มึงเบิ่งได้ลูก นิบมาพี่วะ อ่ะแล้วลูก
เข้ามาอีกลูกเข้ามา เร็วๆ
ภาพเรื่องบ่สะแพง
ทางเจ้าน่ะงามแต่ทางผู้บ่าวนี่เรื่อง
อ๋อ
สกใจเป็นสะท้อนด้วยนะ
23
พี่น้องกำลังมีผูกคำมาซอยพี่น้อง
22
สวัสดีผู้ซอย22
22 แม่นเขียนเรียงลงเพื่อเขียน
เรา
พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวเสือดำน่ะผู้บ่าวพ่อค้าป้าน่ะว่าอยากเป็นพระเอกได้ว่าซะ
เจ็ด
29
<laughs> ตอนนี้เคยก็ลักอิสาจารย์ว่าซะ
23
คัดไปป้าเมียมากก็สิให้เป็นอยู่เด้อ
ลงขังได้ลูก เน็บมาผีบ่ลูก บ่มาผีข้างครัวเขียนว่าครัว ครัวอยู่หลุม
แพงมากเงิน
เขียนอยู่หลุมตะขีดไว้ ซื้อยังลูก
ว้าวแบบนี้
ซื้อปู ไปซื้ออะไรอยู่เพิ่งซื้อปูอยู่ข้างนี่ก็ได้
ปูนี่เนาะ
แม่นั่งปู นี่แต่รุ่นจิ๋วได้พี่น้องเอ้ย
สื่อหยัง
ซื้อยังลูก หวาน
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 23 30
พอได้ก็
27สีลำๆเลยนะลูกเบื้องได้ลูกหนึ่ง เบื้องครัว
เจ็ด
เข้ามาลูกเข้ามา
แล้วเราบ้านแต่
แล้วบ่
เบิดแล้ว
นนสว่างเบิดมาสีสว่างมาลูก
พี่สว่างมาลูกนี่เข้าไป
น้องเนตรเนตรดาว
นี่ ผู้ขาก็นั่งกับบ่ได้เขียนให้น้อง
เอาซ้ำนี่บ่ลูก
ให้
24
ร้านซ้ายเขียนเนาะผู้ขาก็บ่ค่อยถนัดปานใดแต่ให้กำลังใจ
31 อายุพะอยู่พะแทะความเลิศก็ลูก
ป้าเมานั่นละแล้วก็ได้มานั่งใกล้ๆเพิ่นก็ได้
25ลงเบื้องได้ลูก
มานั่งให้กำลังใจป้าเมาเด้อพ่อแม่พี่น้องสอยทำบุญนำกันเนาะอย่างนี้ผู้ขา
เกาะมาพี่บ่ลูก เบื้องครัวเบื้องครัว
เอออันหวานนี่เบื้องใด
น้องหวานกับครัว
หวาน
แม่น
ต่อนี้ได้ไหม
แม่น
มาลูกเข้ามาเข้ามาฝัง
น้องเนตรกับครัว
เอื้อยจะก็แทกๆสีเสียงนั่นเลย
สื่อเนตร
แทกๆเสียงนั่น
เนาะ
เออ
นี่หัว
23
สามให้
เอาเผื่อไว้จังหน่อยกุ่นกัน23 29
สาว
25นุ่งเบื้องได้ลูก
มา ซื้อยังเลย
เบื้องนี้บ่ ซื้อยังลูก นุ้ย
นุ้ย
น้องนุ้ย
น้องนุ้ย
อ่ะแล้วล่ะลูก
ขัวนุ้ยนี่เนาะ
เบื้องขวา
นุ้ยฮะ ขัว
ผู้ซอย
เข้ามาลูกเข้ามา
ผู้ซอย
ขั้นผู้นั้นออกไปได้อย่างเข้ามาลูก
ก็มาว้ายคืออ้วนท้วนสมบูรณ์เลยลูก
ว้าโต ผู้นี้คือคักแท้ผู้นี้
คือคักแท้ลูก28
โอ
ว้าตัวสำเฮาเฮ้ย
้
เอว 28
เอว 28สำเฮาผู้เด้อผู้นี้
สะโพกกับเผื่อไว้เนาะ34
28 34ร้อยซื้อหยัง ซื้อหยังนะ
น้องเคีย
เคลียร์
23
เคลียร์เฮ้ย
น้องสินเบื้องได้ลูกน้องสินเบื้องได้
23
เบื้องครัว
ขัว ขัว
เบิดแล้วบ่ลูกเข้ามา
เรียนกันมาเด้อ
เข้ามาลูกไผบ่ทันมามา
เอ้ยตอนนี้เลยบ่
แม่นต่อเป็นแถวเลย
มาไผคือใส่สุดงามแต่บาดนี่
ว้าว ใส่ผ้าปิดปากอีก
อีร้อยสื่อยังอีร้อย ฮะ
นูนา
นูนา
นูนา23
นูนา23
23 30เดี๋ยวลูกเดี๋ยวความเลิกความเลิก26
26
นุ่งเบื้องได้ลูกสิ เบื้องครัวอ่ะ
คนกลัวเลย
ได้แล้วลูกได้แล้ว
นูนา
สื่อยังลูก สื่อฮะ สื่อสม
สม
สมหรือสมลูก สม
สมเลยเนาะ
แม่น
สม
23
23
31เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวความเลิกเอาจนดึงน้ำ25
25
นุ่งเบื้องเบื้องนุ่งเบื้องได้ลูก เออเบื้องครัว
อยากได้ได้เบิดเว้ย
มามา
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาลูก
ร้อยสื่อยังร้อยบอมเนาะ
นางบอม25เรื่องจังหน่อยก็ได้เนาะลูกเนาะเผื่อหลอกใน
25
35
25 35
29นุ่งเบื้องได้ลูก เบื้องครัว
ขวา อีร้อยสื่อหยังเค้กเนาะ
น้องเค้ก
เค้กเลย น้องเค้ก
น้องเค้ก26
26
35
35
เอา28หรือ29ลูก
มายังเนาะ
เอา29
29
นะ
นุ่งเบื้องได้ลูก พี่บอกป้า
29
ทางซ้ายเด้อคุณ
ทางซ้ายเฮ้ย
แล้วลูกเบิดบ่สีสว่างเฮา
เบิด
เบิดอ้าวนุ่นสว่างเข้ามาอีก
เขียนอยู่ไง
ไปละลาน
บ่เขียน
สบายดีพี่น้อง พาลานมา หลับสินเนาะ
มาหลับสิน ยิ้มยิ้มแล้วละติ
บ่แล้วฮาวาน
มาวัดสิน
มาวัด
เออ มาวัด
ป้าเมาโทรไปบอก
เออ
ทำมานะ
มาวัดตัวก่อน
ตัวก่อน
โดย
เงินร้อยคือบ่มี
ร้านผู้หนึ่งมันมาบ่ได้ เผาเขา
นั่นบ่มีแบ่งร้อย
บ่มีแบงค์ร้อยก็เอาเงินกีบก็ได้ อัน35,000
เด้บ่ได้แต่
เข้ามาเร็ว
มาเข้ามา
อีร้อยซื้อยังอี
คุ้มโนนสว่างก็มา
ปลาทอง ปอทองเนาะ
ไม่ปอทอง
ปอทองปอ
น้องปอน้องปอ
ปอแล้วก็อีหยังมานำกัน
24 24เด้อ
24
ร้านผู้หนึ่งมันมาบ่ได้
32
เฝ้าเข่า
32
ยัดไก่กินเข่า
27ลงเบื้องได้ลูก
27
เบื้องขวา
27เบื้องขวา
มาลูก พอดีแล้ว
ร้อยซื้อหยัง หนูปิว หนูปิว
ปอปิวเอื้อยกับน้อง
ปอปิวบ่
ปอแล้วก็ปิวบัดนี้
22
หนูปิว
22เด้อ
22
30
30
27ลงเบื้องได้ลูก เบื้องขวา
ขวา
ส่วนมากสิครัวเนาะ
แม่น
ข่อยนี่แหละสาย
เบิดเนาะ
ถ้าน้องว่าสาย
เบิดเนาะมามื้อนี้เนาะยังมาบ่ครบเนาะจะได้จักคนทั้งเบิด13บ่ ขอขอบพระคุณน้ำเอื้อยเด้อเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยละไม้เนาะเอื้อยละไม้ที่สนับสนุนป้าเม่าเข้ามาเงินจำนวน 4,000 บาทเว้าแล้วเว้าอีกสินเศร้าคืนเนาะ ฮักก็ได้ ฮักกะตัวเลขมา
บ่ได้แต่ทางหน้าบ่อเนาะ
ฮักกะ
หน้าโมงน้อยได้อยู่เอ้ย
ได้
เออหน้าโมงน้อย
ฮักกะมาแต่13คนน้ำโมงเฮาก็ได้แล้วน้ำโมงใหญ่ก็ได้แล้วเนาะอันนี้คุ้มนนสว่างกะสีสว่างน้องสโนเนาะ เฮาก็สิให้ก็ขอขอบพระคุณเอื้อยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเด้อที่สนับสนุนน้องให้มีการมีงานเนาะแล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆให้มีใบหน้าที่แจ่มใสตัวสิได้สิ แล้วก็ มือได้นัดจังเซียนแซดเขาไปบอกเด้อจังเขามาพร้อมกันเนาะ
โดย
เดี๋ยวทั้งสีสว่างคือกันเพราะว่ามันฝนตกมันสิบ่สะดวกปานใด แล้วบ่สิบ่ทันนัดมื้อสิแซดบอกดอก
โดย วัดแล้วละบี
วัดแล้ว
โอ้ยไปใส่ผู้ผ้าเมื่อนะวัดแล้วคือบ่ทันเมื่อเนาะโอ้ยตะกี้เพราะว่าข่อยวัดให้ข่อยก่อนแน่ข่อยอยากเมื่อบัดวัดแล้วบัดนั่งตะปูตะโปดอยู่ไปตาพามือตีก้นเถอะเป็นน่ะแม่เมื่อ
งามดู
ฮะ
เอาให้มานั่งเรียนกันงามๆ
มานั่งพี่ลูกมานั่งเฮียงกันดู
เอาไปนั่งลูกหล่ะไปนั่งนะ
เอาขอบคุณป้าแน่
เอา
ขอบคุณป้าใหญ่ใจดีแน่เนาะนั่ง อะไรเอาสาวแพงเจ้าเป็นตากล้องเจ้าก็ว่า
นั่งหันหน้านะ
<laughs> เอาหนูพร้อมกันลูกขอบคุณป้าเด้อจ้ะ
โนไปป้อ
เนี่ยมาหันมาใส่กล้องป้าพี่ขอบคุณป้าเด้อว่าพร้อมกัน อยู่ดีมีแฮง เจริญเจริญ สาธุ เอ้ยอันนี้ก็เป็นสีสว่างกับคุ้มนนสว่างเขาเนาะพี่น้องงวดก่อนก็เป็นคุ้มน้องซีโน่กับคุ้มบ้านน้อย หน้ามงเขาเอง สามงวดเลยได้นี่งวดที่สามได้นี่
หมดที่สาม
โดย ลูกบัดนี้เมื่อไผสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับเมื่อเด้อแล้วแล้ว ก็ขอขอบพระคุณทางพี่ละไม้ละลายเด้อ ที่อุดหนุนป้าเม่าเนาะเป็นครั้งที่สองแล้ว ก็เป็นจำนวนเงินก็รวมกันอยู่ 8,000 แล้วเนาะป้าเม่า
แม่นแล้ว
พี่ละไม้ก็ 8,000 แล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่ทั้งฮ่องกงก็ช่วยเข้ามาก็เทื่อหนึ่ง 3,000
3,000 เนาะ
เป็นงวดที่สามแล้ว สินป้าเม่าสิเบิดครั้งแล้วประจักนี่
เบิดก็บ่อึดตี้อยู่ตลาดพุ่น
ถ้ามีผู้ใหญ่
มันมีผู้ใหญ่ซอยเนาะ
สนับสนุนเข้ามาอีกป้าเม่าว่าบ่อึดอยู่ตลาดว่าซั่น <laughs> เพิ่นสิไปซื้อใหม่ว่าซั่น
<laughs> ก็ขอบพระคุณเด้อ FC ทุกท่านที่เขามาหับส้มซองสาวแพงเนาะทั้งผู้กดไลค์กดแชร์เนาะก็เป็นการช่วยเหลือคือกันเฮ็ดให้ยอดวิวดีก็สิมีรายได้เนาะสาวแพงเนาะ
โดย
แล้วก็ขอขอบพระคุณทั้งผู้ใหญ่ที่สนับสนุนตลอดมาเนาะทั้งผู้ใหญ่ต่างประเทศแล้วก็ อยู่ประเทศไทยเฮาเองเนาะแล้วก็ทั้งลาวทั้งอยู่สุหมองสุบอนเลยก็ขออวยไส้ให้พรทุกๆคนจงมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคนเด้อขอให้พบแต่ความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างเนาะ
โดย อัน โดย ก่อนสิปิดคลิปข่อยก็อยากพังพื้น
เจ้าเว้าสาวแพง
ข่อยอยากพังพื้น
พื้นหยังอันนี้เขาเฮ็ดเวียกจังสิมาพังพื้น
ว่าพื้นให้พังก่อนจักเรื่องจังไป
เอาเรื่องหยังบัดนี้เจ้าอยากฟังเรื่องหยัง
เรื่องยังมื้อวานนี่เรื่องเหี่ยวจอกจอกมื้อนี้สิเอาเรื่องยังเนาะ
โอ้ย
เออ
เอาก็เอาเรื่องข่อย
ตัดก่อนเป็นไดเนาะ บัด คลิปหน้าจะค่อยว่ากันใหม่เพราะว่า
บนนะข่อยกำลังมันข่อยอยากให้เจ้าเราเอาคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดยอ๋ออยากต่อบ่
ต่อ
เออ
FC ข่อยก็เว้าหลายอยากให้ต่อเด้ว่าซะมันคือม่วนแท้ว่าซะเหี่ยวข่อยจนเหี่ยปานนี้
ฟังแล้วก็เหนียวเหียนะบ่
เราชมเนาะพี่น้อง
ที่ว่า